คลิปนี้ก็มาแพ็คของกันอีกแล้วค่ะ หายไปการแพ็คของประมาณไม่กี่วันหรอกนะ เห็นตรงนี้มุมมันแบบสวยแสงกำลังดีก็เลยมานั่งแพ็คตรงนี้นะคะ ตอนแรกกะจะทำเป็น ASMR นะคะ แต่ว่าแบบมันก็ 2 นาทีเลยอะ กลัวลูกค้าจะเบื่อก็เลยทำแบบเดิมนะคะ แต่ว่าแสงมันสวยมาก ใครอยากให้เราแบบถ่ายคลิปแพ็คของแบบ ASMR ก็บอกได้นะคะ ลูกค้าคนนี้เนี่ยสั่งเป็นสติกเกอร์ไดคัต30 แผ่น เม็ดมาร์ก 20 เม็ดนะคะ จากนั้นก็นำน้องลงกล่องกันเลยค่ะ ของแถมก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ลายละ 2 แผ่น แล้วก็ tattoo นะคะ 2 แผ่น มีของแถมเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ พาน้องลงซองกันเลย แล้วก็พาไปลงกล่องกันเลยค่ะ ใส่การ์ดขอบคุณแล้วก็โรยเม็ดโฟมเพื่อความน่ารักกรุบกริบนิดนึง คือแบบเราซื้อกล่องมาแบบผิดนะคะ แบบไม่ต่างหน้าแต่ก็น่ารักดี บ๊ายบาย
ก๊อกก๊อกก๊อกลายไหนดีนะ เอาลายแมวเหมียวแล้วกันน่ารักดี แพ็คด้วยเทปกระต่ายน่ารัก ใส่กระดาษฝอย ลูกค้าสั่งเซรั่มสตรอเบอรี่1ครีมเปลือกมังคุด1เซต เจลละลายหัวสิว1หลอด แล้วก็เซตเซรั่มนมวัวกับเซรั่มมะเขือเทศ สบู่มังคุด acne soap 1ก้อน มาแพ็คกันเลยจ้า ใส่ถุงน่ารักน่ารักแบบนี้ชอบไหมเอ่ย ใส่ให้ทุกสินค้าเลยนะคะ รู้นะว่าชอบอ่ะ ตั้งใจแพ็คให้มากเลยค่ะ อยากให้ลูกค้าประทับใจ ลายถุงคือน่ารักมากทุกคนอย่าทิ้งนะ เอาไปใส่อย่างอื่นได้อีกด้วย คือมันน่ารักมากทุกคนไม่อยากให้ทิ้ง แล้วก็จัดเรียงใส่กล่องเลยค่ะ ก็จะเป็นของแถมนะคะ นี่เลยจุกๆไปเลยค่ะ ตัวลดสิว Innisfree เราก็แถมไปด้วยนะคะ คือของแถมคือจุกมากทุกคน นี่แล้วก็แพ็คกล่องเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อุดหนุนและ support กัน
ฮัลโหล มาแพ็คของให้ลูกค้ากันค่ะ ลูกค้าสั่งเป็น cleansing นมแพะแผ่นมาร์กปาก8แผ่น แล้วก็เม็ดมาร์กหน้า 20 เม็ดนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำติดใจร้านนี้ใช่ไหมเอ่ย จัดของแถมให้จุกๆเลยจ้า แมส ปากกาใบพัด สมุดโน้ต แผ่นแปะผมสองแผ่น ทิชชู่เปียก กิ๊บเจ้าหญิง กระดาษโน้ต ยางมัดผมดอกเดซี่ ยางมัดผม กระจก น่ารักไหมคะ ปิดกล่องกันค่ะ รอรับเลยจ้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
มาแพ็คของกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้ขอรวบเป็น 3 ออเดอร์เลยนะคะ น้องๆ request มาอยากให้แพ็คลง TikTok ค่ะ ออเดอร์นี้เป็นเทียนชีสนะคะ เราแถม tester สติกเกอร์ และโปสการ์ดที่มีวิธีใช้ด้านหลังด้วยนะคะ ออเดอร์ที่ 2 น้องสั่งสเปรย์รูซึ่งเป็น product ใหม่ของร้านเราเลยนะคะ จะสั่งกลิ่น candy และกลิ่น afternoon tea เป็นกลิ่นขายดีของทางร้านเลยค่ะ มีสติกเกอร์กับการ์ดขอบคุณเล็กๆให้ค่ะ ออเดอร์ที่ 3 จะเป็นน้องสมูทตี้สีม่วงค่ะ สั่งคู่กับสเปรย์รูมกลิ่น afternoon tea กลิ่นเดียวกันค่ะ จะมีสติกเกอร์ tester และการ์ดขอบคุณให้เหมือนเดิมค่ะ เสร็จครบทั้ง 3 กล่องก็แปะชื่อกันได้เลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ
ทุกคนวันนี้มาแพ็คของให้กับลูกค้า TikTok ที่น่ารักของเรากันนะจ๊ะออเดอร์นี้สั่งตัวลบที่อยู่ไปหนึ่งหมึกไปสองเติมกันทั้งชีวิตเติมจนเยิ้มเลยค่ะหมายถึงหมึกนะคะทุกคนแล้วก็เอาสติกเกอร์ thank you ไปอีกสองลายจุกๆจ้ะแม่ไปกันจ้ะลูกๆไปอยู่กับแม่ไม้ของเธอซะปิดกล่องโบกมือ bye bye และล่ำลากันด้วยการปิดเทปที่น่ารักของร้านตัวเองเออว่ะก็ขายเทปไม่ใช่ร้านตัวเองจะใช่ร้านใครสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นออเดอร์ตัวลบที่อยู่ล้วนๆเลยจ้าออเดอร์นี้จัดไปหนึ่งหมึกไปสองเหมือนกันจัดแจงใส่ซองสีชมพูที่สุดแสนจะน่ารักหวานแหววแบวกรุบกับเทปที่น่ารักที่สุดในเพลานี้ไปจ้าอย่ามัวพูดมากออเดอร์นี้จัดตัวลบที่อยู่ไปหนึ่งหมึกอีกหนึ่งแถมสติกเกอร์น่ารักน่ารักอีกหนึ่งโลกสวยด้วยมือเราทุกอย่างจะน่ารักขึ้นทันตาโดยการเอาสติกเกอร์มาติดทุกคนอะไรก็ตามที่เอาสติกเกอร์การ์ตูนมาติดแม่งน่ารักหมดขอบคุณทุกๆออเดอร์ที่น่ารักมากๆไว้มาอุดหนุนมาเสียตังค์กันอีก
มาแพ็คออเดอร์กันค่ะ วันนี้มินใช้เป็นกล่องชมพูพาสเทลกับฟ้านะคะ เป็นกล่องคิ้วๆ เรามาเลือกเทปกันค่ะ เทปที่เลือกเป็นน้องก้อนเมฆนะคะ และออเดอร์วันนี้ก็มีอยู่ 3 บ้าน ซึ่งนะคะขอบอกเลยว่าโปรนี้เนี่ยออกดีมากๆ ซึ่งมิ้นเหลืออยู่ติดตัวแค่ 10 ก้อนสุดท้ายแล้วนะคะ จากสต็อก 1,000 ก้อนค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็การ์ดขอบคุณทางร้านเนี่ยหมดนะคะ แต่ลูกค้าก็จะได้กล่องคิ้วๆแล้วก็สินค้าที่เราตั้งใจห่ออย่างดีเลยค่ะ โปรนี้นะคะ 320 บาท 10 ก้อนด้วยกันนะคะทุกคน บอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปตุนเยอะมากๆ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ
อยากสิซิมซิมอายก่อนหมู่อยากเข้าไปอยู่ในใจของอาย ต้องใส่กระบวนท่าใด จังสิได้เป็นแฟนอายละน้อง ใจประสงค์อายมาหมายมันฝันต่อโอฮะโอฮะโอละนอลอบาดใจน้องละ